ความจริงใจใช้ไม่ได้กับทุกคน บางครั้งเราก็เข้าใจผิด คิดว่าความจริงใจเนี่ยจะเปลี่ยนใจใครบางคนได้ เราเคยให้ใจคนบางคนมาก ขนาดที่ยอมลดคุณค่าตัวเองลง เพื่อแค่ให้เขาเห็นว่าเราจริงใจกับเขาขนาดไหน แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาคือความเฉยชา กับคำว่าก็ไม่ได้ขอให้มาทำ ความจริงใจไม่ใช่ของวิเศษ ที่ใครเห็นก็จะรู้คุณค่าของมัน บางคนเขาไม่ต้องการมันด้วยซ้ำ อย่าคิดว่าเราเป็นคนดี แล้วใครๆจะมองเห็น เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนจริงใจเสมอไป บางทีคนจริงใจนี่แหละ ที่โดนหลอกง่ายที่สุด โดนทำร้ายบ่อยที่สุด และมักต้องร้องไห้อยู่เงียบๆคนเดียว จำไว้นะ ความจริงใจอ่ะไม่ใช่สิ่งที่จะให้ใครก็ได้ ต้องใช้ให้ถูกคน เพราะไม่ใช่ทุกคนคู่ควรที่จะได้รับมัน
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน